แม่ครูค่ะ เมื่อกี้ที่หลวงพ่ออธิบายให้คุณวันชัยก็น้อมตามไปก็ ก็เป็นเหมือนกันค่ะ คือไปตามหาอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วก็ แต่อย่างตอนตอนที่เข้ามาครั้งแรกแล้ว แล้วให้กราบ หลวงพ่อกับแม่ครูอะค่ะ ในใจมันก็คิดแล้วมันก็เหมือนกับ มันก็รู้สึกขึ้นมาว่ามันเห็นตัวกราบแล้วก็มันก็รู้สึกขึ้นมาว่ามันคิด แล้วมันก็จบไป แล้วมันก็เออเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาถามไอ้ไอ้ตรงที่เดี๋ยวจะเอาเนี้ยมาถามเนี่ยมันไม่เห็นไม่ทัน อันนี้ก็คือสังขาร ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ่า
กราบกราบคุณพ่อแนะนำค่ะ
ไอ้ ไอ้ที่มันเริ่มสตาร์ทหาเนี่ยนะถ้าใครรู้จักแล้วมันก็มีประโยชน์นะ เพราะปกติธรรมชาติเดิมเนี่ย มันเป็นความไม่ปรากฏไงเป็นความไม่มีอะไร แล้วพอมันเริ่มสตาร์ท คิดค้นหาเนี่ย ถ้าเห็นตรงนี้ได้เนี่ยถ้ากับว่าเห็นที่ต้นทางของมันคือมัน ก็เรียกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะเริ่มต้นอ่าเริ่มต้นเกิด เมื่อเห็นทันรู้ตอนที่มันเริ่มต้นเกิดเนี่ยมันก็จะจะดับไป แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นตรงนี้หมายความว่ามันไปไกลแล้ว เราถึงค่อยเห็นหรือบางคนไปไกลแล้วก็ยังไม่เห็นคือทั้งคิดทั้งค้นทั้งหาไปไกลแล้วหนึ่งวันสองวันยังไม่รู้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ลองสังเกตดิสังเกตเปรียบเทียบว่าแต่เดิมมันไม่มีนี่แล้วก็พอมันเริ่มมีปั๊บเริ่มคิดเริ่มค้นเริ่มหาปั๊บเริ่มเห็น ถ้าจับทางตรงนี้ได้ต่อไปก็สติมันก็จะเร็ว คือตรงนี้คือต้องการจะสื่อให้เห็นว่าจริงๆการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้ามันสติไวเนาะมันจะเห็น จุดเริ่มต้นอ่ะจุดที่มันเริ่มสตาร์ทอ่ะ เมื่อวานนี้คุยกับพระที่ที่มาที่วัดนะเนาะ คือ ท่านก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากแต่ว่าภาคปริยัติเยอะอยู่ หลวงพ่อก็บอกว่าไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันต้องรู้ที่ที่ต้นทางไม่ใช่ไปรู้ที่ปลายทางหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างคือหลวงพ่อก็หยิบไฟฉายมาเนาะ หยิบไฟฉายแล้วก็เปิดไฟฉายแล้วก็แสงมันก็พุ่งไปข้างหน้านะ พุ่งไปข้างหน้าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นสิ่งที่มันมันพุ่งไปก็คือปลายอะเนาะปลายแสงปลายลำแสง แต่จริงๆอ่ะการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปดูปลายของแสงแต่ต้องดูที่ต้นแสงก็คือที่ไฟฉาย ไฟฉายก็เหมือนกับตัวเรา นะ ตัวเรานี่หมายถึงทั้งตัวทั้งตัวก็คือไฟฉาย แต่ถ้าเราไม่เห็นตัวเราเนี่ยตัวเราก็คิดดิ้นรนแสวงหาเพื่อที่จะได้อยากมีอยากได้อยากเป็นซึ่งมันอยู่ปลายทาง ไกลมากๆเลย แต่มันมีวิธีเนี่ยก็คือบอกให้ฟังก็คือว่าการปฏิบัติก็คือรู้ที่ต้นทางก็คือรู้ที่ตัวเรา ตัวเราเนี่ยรู้ทั้งตัวไว้ก่อนเลยเนี่ย ยากไหมแบบเนี้ยรู้ตัวเราเลยเนี่ยพอจะเนี่ยตัวเรามีอยู่แล้วเนี่ยมีให้รู้ให้รู้ให้เห็น พอรู้ตัวปั๊บเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่ไหลไปกับความคิดไม่ไหลไปกับความอยากได้อยากมีอยากเป็น เห็นตัวเราชัดๆเพราะมันเกิดดับมันก็เกิดดับที่ในตัวเรานี่แหละ อ่ามันไม่ได้ไปไหนทีนี้ถ้าเห็นตัวเราอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยเห็นด้วยสัมมาทิฏฐิว่ามันเป็นสังขารทั้ง ยกเข่งใช่ไหมไม่ใช่ว่า ตัวเราเหมายกเข่งเลยทั้งทั้งเข่งเลยเนี่ยก็คือสังขารทั้งหมดเนี่ย เห็นตัวเรายกเข่งตรงนี้ขณะปัจจุบันเนี่ยมันก็ ขณะนั้นแหละก็คือมีธาตุรู้มีรู้เรียบร้อยแล้ว มันง่ายมากๆเลยงั้นกลับมารู้ตัวรู้ตัว
แต่ก่อนเรายากเจ้าค่ะหลวงพ่อเราแยกเราแยกรู้เวทนาเจ้าค่ะรู้สัญญารู้อันนี้เป็นวิญญาณขันธ์รู้อันนี้เป็นสังขารคือเราก็เคยชินกับการที่เขาให้ให้เราแยกอะเจ้าค่ะหลวงพ่อไปตามภาษาไปตามสมมุติ
ทำตัวที่
แล้วก็แยกว่าอันนี้เป็นอ่าสังโยชน์สิบสักกายทิฏฐิโอ้ไปไกลเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ก่อนไปไกลมาก <laughs> ไปไกลมากๆแล้วมันก็มีตัวเราสำเร็จอะค่ะตัวเราละอันนั้นได้ตัวเราละอันนี้ได้ไปหมดเจ้าค่ะ
อืม
แต่พอมันเหมายกเข่งเลยเออไอ้รูปและนามเนี่ยสังขารปรุงแต่งหมดตัวเราทั้งตัวเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งหมดจบเลย
อืม
ก็เลยจากตัวเราไปมันไม่มีอะไรที่รู้ตัวเราก็เป็นธาตุรู้ก็แค่นั้นเองเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อมันมันมันก็จบง่ายๆอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ แต่กว่าจะง่ายมันก็ ไปทีละจุดละจุดละจุดอะไร
เออทีละจุดใช่ทีละจุดทีละจุด
เลย
ก็ก็โยมลองสังเกตแบบนี้อย่างที่แม่ชีว่าเนี่ยหลวงพ่อก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือไปเรียนมารู้จักขันธ์ห้าหมดเลย แยกมารูปเป็นอย่างนี้เวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาสังขารเป็นวิญญาณรู้หมดไง เหลืออย่างเดียวที่ไม่รู้คือตัวเองที่เป็นผู้รู้นี่
ผู้แยกผู้แยก
เออผู้รู้ผู้แยกผู้เข้าใจเนี่ยมันรวมลงมาเป็นตัวเราหมดเลยเพราะนั้นพอรู้ตัวเราปั๊บก็ทีเดียวยกเข่งเลยว่ามัน มันเป็นแค่สิ่งถูกรู้ นะก็ เอาเถอะก็เนี่ยขณะที่ฟังไปเนาะมันก็เออเป็นสุตตปัญญาก็พิจารณาใคร่ครวญไปก็เป็นจินตามยปัญญาแล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วก็ไปสังเกตพอพูดไปสังเกตปั๊บดูให้ดีนะมีใครจะไปไปสังเกตรู้ให้ทันเลยถ้ามีผู้จะไปสังเกตรู้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยเห็นไหมมันจะจบแล้ว ต่อไปก็จะไปสังเกตอะไรมันก็ไม่ใช่เราเป็นผู้สังเกตแล้วไงเพราะมันรู้ว่า ผู้สังเกตมันไม่ใช่เราอ่ะเออเพราะงั้นไปดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่เราหมดตลอดสายเลย ต้นทางเนี่ยสำคัญเนี่ย พอพอพูดอะไรปั๊บมันไปยึดถือเนาะแล้วก็ไปทำ
ตัว
ทำเลย
เออนั่นนะลองดูนะบอกหลวงพ่อบอกไปสังเกตเอาละตัวเราไปไปทำแล้วไปสังเกต
นักเรียนหน้าห้องอ่ะเจ้าค่ะ
รู้ให้ทันเลยว่า
นักเรียนอันดับหนึ่ง
เออ
<laughs> ทำทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์สั่งเจ้าค่ะ
เรื่องการบ้านน่ะหลวงพ่อก็ไปทำมาเมื่อก่อนครูบาอาจารย์บอกไปทำการบ้านแบบนี้นะ เอ้าแต่มันทันนะพอหลวงพ่อพออาจารย์บอกว่าให้ไปทำการบ้านปั๊บตอนแรกมันก็หลงเนาะหลงว่ามีตัวเราจะไปทำการบ้านแต่มันรู้ทันว่าเฮ้ยมันจะมีใครไปทำการบ้านเราทั้งหมดเนี้ยมันก็คือสังขารเนาะพอเห็นทันปั๊บอย่างนี้มันไม่มีผู้ทำการบ้านแล้วแต่ทำการบ้านจบเรียบร้อยแล้ว จบแบบไม่มีผู้ทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทิ้งเป้าหมาย